สบายดีเมน,นี่ก็สั่งสุดเห็ดสามลอ้อเนาะพี่น้องสั่งมาตเตวียงสั่งมาสั่งมาเห็ดใส่รถจักรรถจักรเมนี้ก็มาเบิ่งว่ามีอยงาง่เนี่ก็มีแหนบคูหนึ่งแล้วก็มีเผากลางมีเผากลางอันหนึง่ง มีเกียร์ฝากเกี๊ยวฝากแล้วก็เกียร์สโลัวน้ำสั่งเอาแบบมีเกียร์สโลัวน้ำแล้วก็มีเพามีลลอดนะพี่น้องมีลลอคูหนึ่งแล้วก็มีเครื่องเครื่องมะยิ่งมะย่อยมันแล้วก็มีมีย่อยมีย่อยมีย่อยอย่างนุดเบรกเบรกมือ เบรกมรือจะมีครบมีครบทุกอย่างครบทุกอย่างเลยนี่หูแหนบก็หูแหนบ,หนบ,หนบนก็ตัวจับแหนบครบแหนบแหนบนีเหล็กใส่เหล็กใส่น้ำ เอามีหลอดเลยพี่น้องเดี๋ยวเราแล้วดำหน้าจังเสียดใส่เห็ดใส่รถจักรเอารอแล้วเวียกก่อนเพราะตัวนี้มันยาวร้อยาอาออหาเส้น ยาวรอยหานะพี่น้องมีเบกมีล้อมียางมีกระทะแล้วก็มีสายสายเกียร์สโลว์นี่เด็กดึงเกียร์สโล,ลว์อาเซมี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมือเห็ดจังถ่ายคลิปมาให้เบิ่งอีก wow it's a bit nana